ก็ วันสุดท้ายแล้วเนาะเร็วมากนะคะ ก็ อยู่ที่นี่เนาะเป็นไงคะ happy ไหม สนุก happy นอนหลับ ฝันดี ฝันดีมากจนแบบว่า ไปเคาะห้องแล้วก็ยังไม่ตื่น นะคะ ก็ วิทยากรกับ คุณครูคุณวสันต์ที่คุณครูติดต่อเนี่ยดูแลพวกเราดีมากเลยในในสามวันสองคืนที่ผ่านมาตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเดินทางจริงๆตั้งแต่ตอนเตรียมค่ายเลยนะคะ เพราะว่าคุณครูเป็นคนติดต่อให้ ก็ สามวันสองคืนนี้เด็กๆน่าจะได้อะไรหลายๆอย่างจากการเรียนวิทย์คณิตอังกฤษไปใช่ไหมลูก เราเดินทางกันมา สองสาม ชั่วโมงเนาะดังนั้นสิ่งที่ครูอยากให้เราได้เก็บเกี่ยวคือประสบการณ์ที่เราหาไม่ได้จากในโรงเรียนหรือที่บ้าน นะคะ ดังนั้นเราเดินทางไกลมาเพื่อที่จะมาเติมเต็มชีวิตให้เพิ่มขึ้น ให้เราเก็บเกี่ยวสิ่งดีๆหรือความรู้ที่ได้จาก วิทยากรที่นี่ไปนะคะ แล้วเอาไป เสริมประสบการณ์ตัวเองให้ตัวเองแบบมีประสบการณ์ที่ดีเพิ่มขึ้นแล้วก็จะได้แบบเจริญก้าวหน้าในในชีวิตของตัวเองไป นะคะ ก็ต้องณ ณ โอกาสเนี้ยครูก็ต้องขอขอบคุณวิทยากรทุกท่านที่ได้พัฒนาเด็กๆกลุ่มนี้ของโรงเรียนวัดราชาธิวาสให้แบบว่ามีความรู้เพิ่มขึ้นขอบคุณ คุณวสันต์ที่ช่วยดูแลทั้งคุณครู ห้าท่านแล้วก็ท่านคณะผู้บริหารที่มาเยี่ยมค่ายนะคะ แล้วก็ขอบใจเด็กๆที่ตั้งใจกับทุกกิจกรรมที่ทางโรงเรียนเราจัดขึ้นแล้วก็ทางวิทยากรจัดขึ้นต้องขอบคุณด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณครู